สวัสดีครับ ก็พบกับช่อง Baby Ranger กันอีกแล้วนะครับผมก็เช่นเคยนะครับผมเริ่มต้นโคลาโบรอบใหม่ในเดือน หก นะครับผมก็ยืมอีกแล้วนะครับผมยืม ไอ ดี ของน้องฟินน้อยจากช่องฟินน้อยรีวิว Ranger เจ้า Goblin Slayer อีกแล้วนะครับผม <laughs> เหมือนรอบที่แล้วเลยนะครับผมก็เพราะว่า Baby Ranger มันเกลือไงครับผมก็เลยทำให้ต้องยืม ไอ ดี ของชาวบ้านเขามาทำการรีวิวนะครับผมแต่ว่าครั้งนี้ผมเข้ามาเนี่ยผมมีอาวุธลับนะครับผมก็คือผมมีข้อมูลเชิงลึกของเจ้า Goblin Slayer นะครับผมผมคาดเดาว่ามันน่าจะเป็นตัวที่เก่งที่สุดของรอบนี้ หรือไม่ก็ลองเก่งสุดเลยนะครับผมจะมีเจ้านักบวชนะครับตัวหนึ่งที่สูสีอ่าเพราะว่าตัวหนึ่งเป็นตัวชน ตัวหนึ่งเป็นตัวป่วนนะครับผมอ่าเจ้านักบวชนี่ก็จะมี stun ใช่ไหมครับผมเห็นว่ามัน stun ลึกด้วยนะอ่าผมเข้าไปดูข้อมูลเชิงลึกของมันแล้วเนี่ยผมยังรู้สึกไม่ว้าวนะผมก็เลยรู้สึกว่าเจ้ากอบลิน น่าจะเก่งกว่านะน่าจะเก่งที่สุดในรอบนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดใครมีตัวชนแล้วเนี่ยก็อาจจะมองข้ามเจ้าตัวนี้ได้อยู่นะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูข้อมูลเชิงลึกของเจ้ากอบลินกันนิดนึงนะครับผมว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมก่อนที่ผมจะไปปั้นมันให้เป็นเลเวลสองร้อยสี่สิบ max นะครับผมซึ่งเจ้ากอบลินนะครับผมมี status นะครับผมเบื้องต้นพลังโจมตีที่เวลสองร้อยสี่สิบเนี่ยอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนเลยนะครับผมแล้วก็ พลังชีวิตเนี่ยอยู่ที่สิบเอ็ดล้านอ่ะน้องๆเจ้าเบาธาตุแสงเลยนะครับผมซึ่งเจ้าเบาธาตุแสงเนี่ยมีอยู่ที่ สิบสองจุดห้า ล้านนะครับผมอ่าแล้วก็ตัวนี้นี่มีความเร็วในการโจมตีอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดความเร็วในการเคลื่อนที่อยู่หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับผมแล้วก็ระยะโจมตีอยู่ที่ห้าสิบห้านะครับผมค่าแร่ธาตุเมื่อเป็น ร่าง hyper นะครับผมก็จะใช้น้อยลงมาอยู่ที่เพิ่มขึ้นสิถ้าเกิดถ้าเกิดนับจากตรงนี้นะครับผมคือ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เป็น หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ นะครับผมส่วน cooldown Ranger อยู่ที่ สิบสาม วินาทีนะครับผมถ้าเกิดเป็น max ก็ หกจุดห้า วินาทีนะครับผมส่วน skill นะครับ skill นี้จะเป็น สร้าง barrier สี่ วินาทีแล้วก็ ฮิวเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวินาทีนะครับผม เจ็ด วินาทีแล้วก็เพิ่มพลังชีวิต สองร้อยห้าสิบ ระยะ buff คือ สามร้อยสามสิบห้า จุดนะครับผม cooldown skill สิบสอง วิครับอ่าพอใช้ได้นะครับผม สามร้อยสามสิบห้า จุดนี้ถือว่ากว้างแล้ว cooldown เอ่อ cooldown skill นี้ธรรมดาเลยคือปกติเลยประมาณนี้เลยนะครับผม ส่วน skill ที่สองเนี่ยเป็นยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูแล้วก็เปลี่ยนศัตรูธาตุมืดเป็นไร้ธาตุค่อนข้างแปลกใจนะอ่าแต่ว่าเปลี่ยนถึงเจ็ดวินาทีเลยค่อนข้างแปลกใจกับ ผลผลของตัวนี้คือโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนธาตุไฟใช่ไหมเพราะตัวมันเป็นธาตุน้ำนะครับผมอาจจะไปเปลี่ยนธาตุไฟเนี่ยให้เป็นไร้ธาตุใช่ไหมเออแต่อันนี้คือเปลี่ยนธาตุมืดเป็นไร้ธาตุเลยนะครับผมก็ส่วนใหญ่นะตอนนี้บนลีกสูงๆใช้ธาตุมืดค่อนข้างเยอะมากนะครับผม ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะแต่มันจะใช้งานจริงได้หรือเปล่าต้องไปทดสอบดูกันอีกทีนึงนะครับผมแล้วก็มี damage อยู่ที่สามสิบเท่าด้วยนะครับผมก็เอ่อโอเคอยู่นะเออแล้วก็มีระยะโจมตีอยู่ที่สามร้อยจุดนะครับผมแล้วก็ cooldown skill ถ้าเกิดเป็นร่าง ultra คือสิบสองวิ hyper คือเก้าวิคือปกติเลยไม่ได้มีเอ่อ cooldown ranger ที่โดดเด่นอะไรนะครับผมส่วนความสามารถบังคับนี่ก็เป็นความสามารถบังคับกลุ่มอ่าถ้าเกิดมีอ่า collabo รอบนี้สองตัวขึ้นไปเนี่ยก็จะทำงานนะเพิ่มพลังโจมตีโดยสองตัวเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ สามตัวหนึ่งร้อยสามสิบ สี่ตัวหนึ่งร้อยสี่สิบ ห้าตัวหนึ่งร้อยหกสิบนะครับอ่ะแล้วก็มาถึงความสามารถ hyper ที่ทุกคนเนี่ย อ่าอยากจะรู้นะเพราะว่าเป็นความสามารถ hyper แบบใหม่เลยนะครับผมซึ่งข้อมูลเชิงลึกที่ผมได้รับณตอนนี้ มันยังไม่ชัวร์ขนาดนั้นนะครับผมคือเออมันยังลงไว้แบบว่า กำกวมอ่ะเออคือมันบอกว่าเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็พลังเวทบวกเก้า อ่ะผมก็ไม่รู้นะว่า คือคือมันตีแล้วไม่ตายห้าวินาทีแน่นะครับผมแล้วก็ มันมันไม่เขียนว่า มีโอกาสด้วยอ่ะเออคือเท่าที่ผมดูอ่ะมันเขียนว่า มัน จะทำให้ได้รับความสามารถเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอย่างมีโอกาสที่เฮือกสุดท้ายจะทำงานเมื่อ Ranger ที่มีความสามารถนี้จะถูกกำจัดมันมีโอกาสแล้วก็ข้อมูลอ่ะ มันยังเป็นเอฟเฟกต์แล้วก็ยังไม่ได้เขียนมาเอาอย่างนี้ดีกว่าคือผมเข้าใจว่ามันมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำงานนะครับผมก็คือห้าวินาทีไม่ตาย อ่าเหมือนเป็นอมตะห้าวินาทีก่อนตายแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเก้าหน่วย <laughs> ฟังไม่ผิดนะครับผมข้อมูลเชิงลึกที่ผมได้รับมาคือเก้าหน่วยเก้า เก้าอ่ะเรียกว่าเก้าดีกว่าไม่เรียกว่าเก้าหน่วยนะอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูแล้วกันว่าข้อมูลเชิงลึกของผมเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะ <laughs> อ่ะทุกคนอ่านแล้วเข้าใจกันหรือเปล่าถ้าเกิดเข้าใจรบกวนคอมเมนต์บอกผมหน่อยเพราะว่าผมถามใครก็ไม่มีใครเข้าใจนะว่าความสามารถ อืมเฮือกสุดท้าย มันทำงานยังไงนะครับผม อ่าก็ช่วยทำมาหากินกันนิดนึง <laughs> นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไป อ่าปั้นเจ้า Goblin Slayer ให้เป็น สองร้อยสี่สิบ Hyper อ่า สองร้อยสี่สิบ Hyper Max กันนะครับผม โดยที่ผมจะยัดเจ้ากบแดงไปเนี่ยทั้งหมด เก้า ตัวเลยนะครับผม เพราะว่า อ่าเจ้าของ ไอ ดี แจ้งผมมาว่ากบแดงเขาเยอะ อ่าเขาอยากจะระบายกบแดงไม่ใช่นะครับผม คือมันมี มันมีประโยชน์นะ เออ คือมันทำให้ P เพิ่มเป็น พี สิบ นะ จากปกติมันจะเป็น พี หก ใช่ไหมทุกคน หรือ พี ห้า วะ พี ห้า สิ เออ พี ห้า นะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็น พี สิบ เลยนะครับผม ถ้าเกิดยัดเจ้ากบดำไปอีก ยี่สิบ ตัว มันก็จะเป็น พี สามสิบ นะครับผม โดยปกติมันจะเป็น พี ยี่สิบห้า นะ บวกมาอีก ห้า ถามว่ามีประโยชน์อะไร ก็ ก็ถ้าเกิดเอาไป เอาไปลง stage ทั่วไปมันก็ฟาร์มได้ของเยอะขึ้นอะ <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันเท่ อ่ะเท่แล้วกัน ประมาณนี้นะครับผม มาอ่ะตอนนี้ยังขาดวัตถุดิบอยู่นะครับ อีกสองชิ้นเท่านั้นเอง อ่า ได้ยินว่าน้องเขาทำการผลิตให้แล้ว อ่า แล้วก็แจ้งให้ใช้รูบี้ได้เลย อ่า ซึ่งผมก็จะทำการใช้รูบี้แบบไม่เกรงใจเลยนะครับผม อ่ะแปดรูบี้นะครับ จัดไปนะครับผม อ่า ในเมื่อเจ้าของอนุญาตแล้วก็ สิบหก รูบี้หลอมๆนะครับผม อ่า เปลืองกันนิดนึงนะครับผม แต่ว่า เพื่อทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมนะครับผม ซึ่ง ซึ่งก็ไม่ใช่รูบี้ของผมด้วย <laughs> อย่างนั้นเลยนะ อ่า โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะทำการยัดนะ เออ ยัดเจ้ากบดำเข้าไป กดไม่โดนสักทีนะ ผมนับแล้วมีอยู่ ยี่สิบ ตัวพอดีเป๊ะเลย เออ ซึ่ง อ่า ผมก็มองว่ามันก็ปั้นได้อะ คือปั้นได้เลยนะ เออ เพราะว่ามันก็น่าจะเป็นตัวที่เก่งที่สุดในรอบนี้แหละ ถ้าไม่ปั้นตัวนี้ก็ไม่รู้จะปั้นตัวไหนเหมือนกันนะครับ ก็จะมีตัวนึงแหละ อย่างที่ต้นคลิปผมได้พูดเอาไว้ว่ามันจะมีเจ้าชื่ออะไรนะ ผมลืมชื่อไปแล้ว ผมไม่ได้ดู เอ่อ โคลาโบนี้เลยนะ ผมไม่รู้จักโคลาโบนี้เลย ไม่รู้จักการ์ตูนเนื้อ เรียกว่านักบวชใช่ไหม ตัวใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับผม อ่ะ ยัดไปอีกห้าตัวเท่านั้นเอง แล้วก็มีอีกห้าตัวเท่านั้นเองด้วย เออ <laughs> เล่นหมดคลังเลยนะ สำหรับเจ้าอะไรเนี่ย Goblin Slayer ใช่ไหมครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำการยัดตัวย่อยๆไปนะ ตัวที่เราไม่ใช้งานทั้งหมดเลย เออ ตัวไหนไม่ใช้เราไม่เอา เออ เราทำการย่อยทิ้งแบบไม่เสียดายเลยนะ เออ มันจะไม่เสียดายได้ยังไง ก็มันไม่ใช่ ไอ ดี ผมอะ <laughs> <laughs> อย่างนั้นก็ได้เหรอทุกคน เออ ตัวนี้ก็จริงๆควรเอาไปย่อยเป็นแร่ม่วงนะครับผม แต่ผมเดาได้เลยว่ามันไม่พอ อ่ะ เดี๋ยว เออผมขอฟิลเตอร์หาเจ้ากบเขียวหน่อยดีกว่า เพราะรู้สึกว่ามันเปลืองเกินนะ เออ มันเปลืองเกินไป สองร้อยสิบเท่านั้นเอง ขาดอีกสามสิบ เฮ้ย จะไหวไหมเนี่ย ไม่มีเหรอเนี่ย แย่แล้วทุกคน ช่วย ช่วย Baby Ranger ด้วย ช่วยผมด้วย นะ เราย่อยหมดเลยนะ เพราะว่า เพราะว่ามันเวลไม่ถึงอะ แล้ววันนี้ไม่ใช่วันคูณด้วยใช่ไหม เออ พอไม่ใช่วันคูณปุ๊บ นี่เรายังมีตัว อ่ะ ตัวนี้ได้เวลไม่เท่าไหร่หรอก ใส่ไปก็เหมือนไม่ได้ใส่นะ เออ เฮ้ย ตัวนี้ก็น่าจะได้อยู่นะ คงไม่เก็บไปทำ พีร้อยเนาะ เพราะว่า เออ เลเวลระดับนี้ละ เออ ไอดีระดับนี้ละ น่าจะมี มีแล้ว สตีฟเนี่ยคือย่อยทิ้งได้เลย เออ ถ้าเป็น ไอดีผมนะ ผมย่อยทิ้งได้เลย เออ ถ้าเกิดเป็น ไอดีคนอื่น โห เบา เบาแสงนะครับผม เออ ตัวนี้ก็เป็นคู่แข่งเบาแสง เบาแสงนี่ status โคตรโหดเลยนะ เออ ใช้งานจริง อืม อืม นั่นแหละทุกคน อืม โอ้ เบาแสงกี่ตัวครับเนี่ย เออ มีใคร โห กำลังจะทำอะไรครับเนี่ย อ่ะ ตัวนี้ก็ย่อยๆทิ้งไปนะ ตัวนี้อยากจะย่อยมากเลย เออ เกรงใจนะ โอ้โห เบาแสงสี่ตัวใช่ไหม เออ ผม ผม ผมนับไม่ทันเลย เบาแสงนี่วิ่งมาวิ่งมาเนี่ย เออ ผม ผมย่อยละ ผมไม่สนละ เออ เนี่ย ผมย่อยละ ผมไม่สนละ เออ <laughs> มันสองร้อยสามสิบเองอะทุกคน ช่วยด้วย ช่วยผมด้วย เอเลน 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 อืม จับย่อยเลยดีไหม เฮ้ย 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 ตัวเนี้ย ตัวนี้น่าจะเอามา ตัวไหน ตัวไหน ใส่อุปกรณ์วะ ตัวนี้แล้วมั้ง เฮ้ย ตัวไหนใส่อุปกรณ์อยู่วะ ตัวนี้แหละ อ่ะ ตัวนี้แหละที่ใส่อุปกรณ์อยู่นะ เออ เอาลงไปถึงสองตัวเลย หาไม่ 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 อืม เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไหมเนี่ยทุกคน อ่ะ ตัวนี้ ย่อย ย่อยทิ้ง ย่อยยับเลยอะ ตอนนี้ย่อยยับหมดแล้ว โอ้ ตัวไหนก็เสียดายนะตอนเนี้ย เห็นตัวไหนก็เสียดายไปหมดเลย เออ เออ บู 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 บูมูล บูมูล บูมูลนะ เจ้าบัน เจ้าบัน ตรงนี้ โอ้ ใช้งานอยู่ปะเนี่ย ตัวนี้น่าจะไม่ใช้นะ หาใหม่ได้ไม่ยากด้วย สองร้อยสามสิบเก้า อ้าว ขาดอีกตัวเดียวเท่านั้นนะ เออ อ้าว เหม็นขี้หน้าใครใส่ยัดมันเข้าไปเลยนะ เดี๋ยว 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 นี่นี่เหม็นขี้หน้าตัวนี้นะ โอ้โห แต่ว่าไม่มีประโยชน์เลย นี่นี่นี่เหม็นขี้หน้าตัวนี้ เรียบร้อยครับผม โอ้โห ประสบความสำเร็จจนได้นะ ล่อไปคลิปไปสิบสองนาทีแล้วครับผม ทุกคน แต่ แต่ถ้าเกิดเราไม่มี เอ่อ วัตถุดิบ วัตถุดิบ อ่ะ ไม่มีจริงๆด้วย ไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวตัว อัลต้าแม็กก่อนละกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไม่เป็นการเสียเวลา ขอผมไปทำการตี stage เอ่อ ผมไม่ได้รีวิวตัวมานานมากนะ ไม่ได้ทำคลิปนานแล้วด้วย จำไม่ได้ได้ไหมทุกคนว่ามันต้องเป็นด่านที่เท่าไหร่เนี่ย สามเก้าหก หรือเปล่าครับ เออ เรียบร้อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูท่าทางของ Ranger การออก skill กันนิดหน่อยก่อนนะครับผม แต่ว่าผมไม่ได้ใส่เกียร์ครับทุกคน อ่ะ ก็จะเรียวๆนิดนึงนะ เออ บางทีก็เลียวไป ก็เป็นตัว buff หน้าป้อมชัดเจนนะครับผม ส่วนการออก skill ไม่ออกนะ ไม่ออกเพราะไม่ได้ใส่เกียร์ออก skill มาไง เออ ออก skill หน่อยทุก นี่ อ้าว เป็นการฉีดน้ำนะครับผม เออ สงกรานต์ผ่านไปแล้ว แต่ว่าเจ้าสเลเยอร์ของเรายังฉีดน้ำอยู่เลย เออ ไหนนะ ฮาดีนะ ฮาดีนะ มัน มันฉีดน้ำฮาดีนะ โอ้ย เอา เอากอบลินสเลเยอร์ของเรามาฆ่า อะ เดี๋ยวเรา อ่ะ ขอ ขอดูสเลเยอร์สักหนึ่งทีในการออก skill นะ ไม่ดีกว่า พอละ เออ ทุกคนน่าจะได้เห็นแล้วนะครับผม ถ้าเกิดเห็นไม่ชัดก็กอดูเอานะ หรือไม่ผมอาจจะเอาไฮไลท์มาขึ้น เออ เดี๋ยวดูกันอีกทีนึง เดี๋ยวผมขอใส่เกียร์แล้วจับมันไป พี วี พี กันดีกว่านะครับ อันนี้จะเป็นธาตุไฟ เออ ธาตุไฟ ซึ่ง status ของมันนี่มีต้าน skill ไม่มีออก skill นะ แล้วก็จะต้องออกมาเป็น พลังโจมตีด้วยอ่ะเดี๋ยวผมขอดูช่องกลางนิดนึงอ่ะแน่นอนละ เราก็ต้องทำให้ตัวมันแข็งแกร่ง โอ้โหแต่ว่ามันต้องลดแร่เนาะ ใช่ไหมตัวนี้คือต้องการลดแร่เป็นอย่างมาก แต่ก็ไม่โดน อืม ค่อนข้างตัดสินใจยากแล้วนะ ในการใส่เกียร์ เออเดี๋ยวจะปล้นให้เดี๋ยวจะปล้นให้ รีไว รีไวแกใส่เกียร์ทำไมแกวิวร้อยสี่สิบเองนะ ตัวนี้ไม่น่าใช้งานอยู่นะ เออตัวเนี้ย นะเดี๋ยวผมปล้นเกียร์ของเจ้าตัวนี้เลยนะครับผม อ่ะ เนื่องมาจากว่า มันไม่น่าจะใช้งานอยู่นะ เออผมจะใส่เกียร์ให้มันแบบ ใส่ไปก่อนนะนะทุกคน ซึ่งเลือดมันก็ห้าสิบแปดล้านเข้าไปแล้ว เออ อ่ะส่วนส่วนค่าเกียร์ที่เป็นลดแร่นี่ก็ เอ่อ มีแต่ตัวใช้งานอยู่นะ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอใส่กระเป๋าก่อนแล้วกันนะเออให้มันพอเล่นได้ก่อนแล้วกัน นี่ผมก็ไม่เตรียมตัว มาเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมใส่ตัวนี้ซึ่งมีค่าหลบ skill สูงที่สุด อ่ะเดี๋ยวผมใส่ อัพมันสักหน่อยโอ้โหจะล่อไปยี่สิบนาทีแล้วคลิปเนี่ย ต้องเร่งความเร็วนิดนึงนะนะอย่างเงี้ย อ่า ไม่งั้นคลิปจะยาวยาว ไปโอ้โหไม่ได้อัพอีก เรียบร้อยอ่ะชิ้นนี้แล้วกันนะ ต้าน skill เราก็มีเยอะละเพราะฉะนั้นใส่ชิ้นนี้ก็ได้ เออ นี่เดี๋ยวผม ยัดนี่เลย อ่ะเรียบร้อยครับผม อ่ะ เรารีบ เรารีบ อ่ะเดี๋ยวเราไปทดสอบกันอีกสักทีนึงนะครับผมแล้วก็ พี วี พี กันหนึ่งตาแล้วก็ปิดคลิปจบเลย เออ สายรีบสายรีบ มา คราวนี้เราไม่กลัวเองแล้วเจ้าบอส เออเมื่อกี้รังแกเราใช่ไหม เมื่อกี้รังแกเราเหรอ มา บัฟหน้าป้อมนะครับผมอ่าแล้วก็ฉีดน้ำอ่ายังบัฟหน้าป้อมอยู่อีก โอ้โดนสตันครับผม โอ้โห เรียบร้อยเลย อ่ะแต่ก็ไม่ตายนะอ่ะมีการสร้าง barrier ด้วย ฉีดน้ำเอ้ยทำไมรอบนี้เป็นสีเขียวล่ะ รู้สึกว่ารอบที่แล้วจะเป็นสีขาว สีฟ้า ใช่ไหม เออ ผมเห็นว่าเป็นสีฟ้านะรอบที่แล้วอ่ะ ค่อนข้างแปลกใจอยู่ ส่วน damage เออ เป็นสีเขียวชัดๆเลยนะ ส่วน damage นี่ก็คือตีเอ้ย นี่สี สีฟ้า อะไรวะเนี่ย อะไรวะ เดี๋ยว เดี๋ยวฟ้า เดี๋ยวเขียว อย่างนี้ก็ได้เหรอ ฮะอ่ะ งง งงไหมทุกคน เดี๋ยวฟ้า เดี๋ยวเขียวนะ สำหรับ skill ของมันเป็นเพราะว่าอมตะหรือเปล่า เออ ถ้าเกิดเรามี buff อมตะอยู่เนี่ย ก็จะเป็นสีเขียว ถ้าไม่ได้มี buff อมตะอยู่จะเป็นสีฟ้านะครับผม อ่ะ น่าจะประมาณนี้นะ โอเคครับผม เดี๋ยวขอทำการ พี วี พี สักหนึ่งตา อ่า ไม่รู้ว่าน้องนี่อยู่ที่ลีกไหนนะ อาจจะไม่ได้ทดสอบความสามารถ hyper นะ เพราะว่าตอนนี้ยัง ยังอัพมันไม่ได้ อ่า ไม่มีตัวบิน ไม่มีตัวบินก็นี่แหละทีมที่หนึ่งนะครับ ยังอัพเป็น hyper ไม่ได้นะครับผมยังขาดวัตถุดิบอยู่ ซึ่งผมไม่ได้เช็คก่อนซะด้วย อ่า ต้องขออภัยนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวรอบหน้าขอแก้ตัวรีวิวอีกรอบนึงสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผม อ่า ถ้ามีเวลาด้วย ต้องวงเล็บตัวใหญ่ๆว่าถ้ามีเวลา ส่วนท่าทางคือศัตรูมีหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าโดนก๊อปปี้ โดนก๊อปปี้นะ โอ้โห ยังเกรียนอยู่เหมือนเดิมนะสำหรับดาวินชี เออ นี่ มา เจอสายน้ำทลายหินหน่อยไหม นี่ ฉีดน้ำเข้าไปนะ หมัดสายน้ำทลายหินนะ เออ ไม่รู้ว่าทุกคนดูวันพันแมนหรือเปล่า <laughs> แต่ผมดูนะ แต่ผมไม่ได้เล่นนะ ผมดูเล่นๆ แต่ไม่ได้เล่น เออ หมัดสายน้ำ อ่ะ ไปนั่นซะเฉยเลย นี่ก็ถึก ถึก เออ ไม่ตายสักตัวนะ เท่าที่เห็น ส่วนดัตก็ไม่ตายสักตัวนะ เท่าที่ดู ก็มาเป็นตัวถึกคู่กับเจ้าดัตกันไปเลยนะครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้ก็ เอ่อ ตัวแท้งค่อนข้างที่จะเยอะดุ อ่า ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปของ Baby Ranger ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ